สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาไก่แห้งมื้อนี้เดี๋ยวกัน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อืม บ่สำบายพี่น้อง <coughs> มันเด็กน้อยอร่อย มาไก่พี่น้องมาเนี่ย <laughs> ไปแห้ง เบิ่งหมดซั่นเด้ เพียงกับข้าวแหมอันนี้โมโหซั่นเด้ แล้วเบิ่งงานน่ะล่ะพี่น้อง <coughs> กับหมู่ ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะ นุ่งเสื้อแดงมาหาเที่ยวหมานพี่น้อง ซื้อกล้วยมาไว้เป็นหวีพี่น้องมันอยู่ใกล้ตลาดพี่น้อง เบิ่ง <coughs> บ่ได้แพงความหวีละสิบบาทยี่สิบบาท บ่ยากเลยบ่คืนยากเลยบัดนี้มาไกลลิงแม่นเนาะพี่น้องเนาะมันก็อยู่ไกลๆกล้วยมันดีแล้ว ทีนี้บ่ค่อยสำบายก็เลย ไปย่างย้อนไปย่างซีคอนนั่นล่ะ ไปย่างแล้วสงสัยสิแม่นนั่น ตากแอร์โดนให้ได้ดอกพี่น้องแม่นี้ได้พากันนั่งเล่นกับหมู่นะพี่น้อง ไข้เสยพี่น้องเจ็บคอ ที่แรกน่ะเจ็บคอ <coughs> เจ็บคอบ่เนี่ย แม่นี้ก็ไปต่ออีกได้บ่เนี่ย ไปต่ออีกบ่นี่ก็ บ่บ่บ่เศร้านะพี่น้องแต่ก็ไปต่ออีก <coughs> หมดขึ้นของเราบ่ <coughs> หมดนี่มากขึ้นเว้ย ไปต่ออีกบัดนี้ พอมีนี่ ครับ <coughs> กลับขึ้นมากินยาอีก ก็รู้สึกว่าดีพี่น้อง รู้สึกว่าดีเลยแหละในสายตาแม่นี่นะในความรู้สึก ในความรู้สึกของแม่นี่ลูกเจ็บคอเป็นน้ำมูกไข้บะเนี่ยปลาเด็กน้อยพี่น้อง ได้ไปซื้อยามากินอีกรอบสอง ก็ลุกขึ้นได้ว่าสิบ่มานั่นล่ะเบิ่งงานนำหมู่ ก็สิหลายมื้อ เพราะว่าไข้อยู่น่ะก็สองมื้อสามมื้อแล้ว ก็เลยมาพี่น้อง สิมอดมุมปีบ่ล่ะพี่น้องแม่นี่คือเป็นเป็นจังซี่ มันสะท้อนในจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ พอแม่นี่นั่งอยู่ข้างนอกนะมาเบิ่งงานนำเพิ่น เอ้า วางก็วางใส่หวีกล้วยเลย เออจังซี่ได้ไหม ไปเว้ากันได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ก็มาหาเงินพอได้กลับบ้านสงกรานต์เนี่ยนะพี่น้องแม่เนี่ย ที่แม่นี่เหนื่อยนะแม่นี่อยากพักผ่อนคือกันนะเหนื่อยพี่น้องบ่ไหวร่างกาย เหมือนกับว่ามันเฮ็ดงานหนักเกินไปพี่น้อง มันเฮ็ดงานหนักเกินไปซะแล้วมันเลยสิตายร่างกายบ่ไหว กินยาอยู่นี่นั่งเฮ็ดทรงลงเลย <laughs> พอกินยาแล้ว บรรยากาศน่าอยู่น่าอยู่พี่น้องมันคือบ้านเฮาเลยแถวนี้ อยู่แถวศาลายาพี่น้องออกมาทาง <coughs> พี่ นครปฐมพี่เด้พี่น้อง มันขึ้นเขตนครปฐมเขตนี่
ว่าหนูนะอันไปซื้อทุเรียน ทุเรียน
ไปซื้อทุเรียน
แล้วก็สี่
อ๋อ ไปซื้อไหน ข้าวเหรออ่ะนั่งกิน
เปล่าเดี๋ยวให้อันนี้ไปซื้อของอีก
อ๋อ
ไปกิน
อืม
กินข้าวเหนียวไว้รอชุดชุดกิน
อืม หนูมานั่งไล่มดเห็นไหมนะ ยังไม่หมดเลย
เอาไว้อย่างนี้แหละ
เออ
คนมันหลาย
แมน
ไป
เขาพูดอะไร
เอาไปล้างมันแช่เย็นไว้
ฮะ
ล้างแช่เย็นไว้ใน
เดี๋ยวไปถามแล้วเราแซ่บ่ พี่เลแกไม่แช่เหรอเนี่ย อ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวป้าสิมา
อืมอ่ะอ่ะ
ล้างก่อน
ปิดให้หน่อย เข้ามาได้ละมาแล้วพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สั้นนี้นะพี่น้องเนาะเมนี่มากอะเมนี่ก็บ่ค่อยสำบายปานใดพี่น้อง ก็เลย เมื่อกี้นั่งอยู่ข้างนอกพอดีหมู่ออกไปก็เลยเข้ามาข้างใน คลิปนี้ไว้สั้นนี้แล้วพี่น้องเด้อแม่นี่ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องก็คือแม่นี่เห็นว่าไปหันมานี่ตะล่อมตะล่อมอะไรเลยสิตายเจ้าของนะพี่น้อง เป็นไข้อยู่สองสามมื้อแล้วก็ยังบ่ทันฟื้นอยู่ ก็อยากให้พี่น้องดูแลสุขภาพเจ้าของเป็นเป็นห่วงทุกคนน่ะแหละช่วงนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่นี่อยู่ในห้องแอร์บัดนี้แม่นี่อยู่ในห้องแอร์โดนน่ะพี่น้อง โดนแห้งบัดนี้ พอเราสิออกไปโอ้ยเกือบมันตายพี่น้องออกไปถึงแดด ดูแลสุขภาพทุกคนเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้บ่มีหยังหลายเด้พี่น้อง นี่ร้านแม่นี่มาเฮ็ดงาน ร้านนวด แม่นี่ฝากอย่าลืมกันเด้อพี่น้องเด้อฝากช่องแม่นี channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้พี่น้องเด้อ
โอ้ยใหญ่ๆดิ อื้อหือเดี๋ยว
น่าจะไปยิ้มบ่มีแฮงพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องฝากความคิดฮอดไปถึงมาถึงทุกคน ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแหน่ผู้ใดอย่าลืมเด้อจ้าเด้อหนังหนุ่มโจเลาสิสร้างภาพยนตร์แล้วเด้สาวน้อยเพชรบ้านแพง รอให้การสนับสนุนเลยเฮาแฟนคลับที่ดีพี่น้องเนาะ
เรือนวะปราง
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะนะขอบคุณหลายๆสำหรับคนติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ Subscribe คลิปนี้บ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า